ผัดไทยหม้อแรกค่ะทุกคนค่ะ เห็นสีสันไหมคะ นี่เลย ใครแบบชอบผัดไทยแบบรสชาติ ไม่เผ็ดนะคะ นี่เลยค่ะ นี่คือหน้าตาผัดไทยที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อีกชุดก็คืออยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือเสร็จแล้ว ตบท้ายด้วยอะไรทุกคน บาง บางครั้งนะคะ ถ้าเราทำอาหารให้ฝรั่งอย่าลืมนะคะ ซอสราดอีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขาไม่ชอบอะไรที่แห้งๆนะคะ ฝรั่งทานเนาะ นี่คือจัดไปค่ะ อือหือ จุใจไหมล่ะทีเนี้ย รอก่อนนะคะลูกค้ากำลังเดินทางจ้า